โอ้เจ้าบ้านเย็น ไม่มีครบ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินทางไปหัวหินที่บ้านพี่สาวค่ะ พี่สาวก็มีแฟนเป็นคนเยอรมันค่ะ เพิ่งกลับมาจากเยอรมันไม่กี่วัน ก็กลับใกล้ๆกับเชอรี่นะคะ ก็เลยเตรียมตัวไม่ค่อยทันค่ะ อันนี้พี่สาว ว้าว ว้าวหุ่นดี
พี่สาวก็เตรียมอาหารจัดเลี้ยงสังสรรค์พบปะครอบครัว
ที่นอน ที่นอนอะไรคะ เตียงมันย้ายได้ไหม
นิดหน่อยค่ะปีละ1ครั้ง
อะไรคะ
ก็จะยุ่งๆเกี่ยวกับการเตรียมอาหารค่ะ เพราะว่ากลับมาใกล้ๆเวลาเดียวกันค่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาเตรียมอาหาร
สุกมีดคมนี้มีไหม เราจะทีละหน่อยๆก่อนเพราะว่า มันไม่กรอบ ทำอะไรอ่ะ ทำข้าวคั่ว ไม่มีครก กำลังตำข้าวคั่วทำลาบ
โชคดีที่ให้เดจิเรียนภาษาอังกฤษมานะคะ ก็เลยมีเดจิมาช่วยคุยภาษาอังกฤษกับคุณลุงแฟนของพี่สาวค่ะ
แม่ชอบมานั่งตรงนี้เหรอ ใช่ค่ะ ไหนดูสิอาหารเช้าพี่สาวกระทะ
น่ารักไหมคะ
กระทะน่ารัก ยังไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ครัว
อยู่ได้อาทิตย์เดียว
พี่สาวเพิ่งกลับมาจากเยอรมันได้อาทิตย์เดียวค่ะเตรียมอุปกรณ์ไม่ทัน ทำไข่เก่ง
ว้าววันนี้อะไรคะขนมปังกับไข่ ว้าว พี่เจนไปไหนคะลูก
でも
พี่เจนไปไหนคะลูก อาบน้ำแต่เช้าเลย พี่จีลงไม่ได้ค่ะหนาว หนาวไหมลูก
แต่ก็ได้
เนี่ยไอ้มิจานรอป้าป่าก่อนค่ะป้าป่าดักโก ก็มันสระใหญ่ฮะ ตอนคืนเราก็มาเดินที่ตลาดไนท์พลาซ่าที่หัวหินค่ะ มาเดินหาของกินแล้วก็ของฝากที่จะเอากลับไปญี่ปุ่นด้วยค่ะ โอ้ยไป
可愛いけど、あんまちょっと微妙。でも慣れりゃ。
เราต้องรู้สิว่าเสื้อเราตกไหม ถ้าเสื้อตัวนี้ตกก็เรา
กินแบบง่ายๆไข่ดาว วันนี้ก็ออกมาเที่ยวที่ทะเลหัวหินค่ะ ใช้เวลาอยู่ที่หัวหินพักผ่อนอยู่กับครอบครัวก็ประมาณ 3 วันค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเตรียมตัวไปที่ตัวของอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีก็จะอยู่บนเขานะคะชิลี่ก็ไปซื้อที่ดินที่ตรงใกล้ๆภูเขาไว้กับพี่สาวค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะออกเดินทางไปที่นั่นกันค่ะ
ค่ะบ๊ายบายก่อนค่ะ เก็บบ้านเตรียมตัวไปแก่งกระจาน ขยะทิ้งหมดยัง แม่ทำอะไรจ๊ะ <laughs> กินทีสิ โอ้นะ เดี๋ยว
คลิปวันนี้เชอรี่ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ตอนไปแก่งกระจานค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ